ให้ไปได้ยกดอไปว่าไว้
มื้อนี้สิพามาเบิ่งงานศพ ขณะที่หลวงพ่อกำลังสวดอยู่นั่น เณรน้อยบวชหน้าไฟ ก็นั่งหลับแลบ่หลับแล หลวงพ่อก็เว้าไป จักเว้าหยังหลวงพ่อนี่ก็ได้ เว้าบ่หยุดบ่หย่อน เณรน้อยบ่ไหว ง่วงก็ง่วง หมู่พวกก็ เฮ้ย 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 สู สูสิเฮ็ดหยัง ตื่นซะแม่ หลวงพ่อเพิ่นให้พรแล้ว เณรน้อยก็บ่สนใจ ตื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอ้ย กูคือหิวนอนคักขนาดเลย กูนี่ก็ได้ นอนดีกว่า ซุมอยู่ข้างหลัง นั่งฟังพระสวดนี่ก็หัวขวนกัน โอ้ เณรน้อยก็บ่สน บ่ได้สนใจ พระสวดจบแล้ว โอ้ย เมือบ้าน เมือบ้านหมู่เฮา มื้อนี้ไปหากินมาม่าต่อ โอ้ย บ่แม่น หลวงพ่อ โอ้ เณร เณร ตื่น ตื่นซะแม่ โอ้ ตื่นขึ้นมา โอ้ย คัน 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 เอาจั่งใดน้อกูนี่ อันใดทิศตะวันออกตะวันตกอยู่ไสน้อ หมู่กันย่างไปหมดแล้ว ทั้งพระทั้งเณรหมู่กันก็หนีจ้อยบัดนี้ อยู่ผู้เดียว นั่งสับประงก พี่น้องก็นั่งหัวขวนกัน อ้าว เอาจั่งใดน้อบัดนี้ เณรน้อยงงเนาะ เณรน้อยบ่ไหว บ่ไหว ไป ไป เณร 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 ไป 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 เดี๋ยวสิพาไปส่งที่วัด ไปนอนวัดดีกว่ามื้อนี้ เณรน้อยก็ โอ้ งวกซ้ายงวกขวา เอาจั่งใดน้อกูบัดนี้